เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมการรวมตัว บางครั้ง ยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ล้มเหลวไม่เป็นท่า แต่บางครั้งการรวมพลังเล็กๆ กลับเปลี่ยนโลกได้เลย มันต่างกันตรงไหนกันแน่ อะไรคือพิมพ์เขียวที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่แท้จริง วันนี้เราจะมาไขความลับนี้ไปพร้อมกันครับ ในประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับ มันมีเรื่องราวของการรวมตัวที่เป็นเหมือนต้นแบบอยู่ 2 ขั้วเลย ขั้วหนึ่งคือเรื่องหอบาเบล อีกขั้วคือวันเพนเทคอสต์ ลองดูสิครับเป้าหมายมันต่างกันแบบคนละเรื่องเลย ที่บาเบลเป้าหมายคืออะไร คือใช้พลัง ใช้เทคโนโลยีเพื่อสร้างชื่อให้ตัวเอง แต่สุดท้ายเป็นไงครับ ลงเอยด้วยความแตกแยกสับสนวุ่นวาย ในทางกลับกันวันเพนเทคอสต์ผู้คนรวมตัวกันอธิษฐาน เพื่อรอคอยพระสัญญา ไม่ใช่เพื่อตัวเองนะครับ และผลลัพธ์ที่ได้คือการกำเนิดของชุมชนที่พลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์โลกไปเลย และนี่แหละครับ ความแตกต่างระหว่างสองเรื่องนี้แหละ คือกุญแจดอกสำคัญเลย ที่จะปลดล็อกพิมพ์เขียวที่เรากำลังตามหากันอยู่ และนี่คือภาพของผลลัพธ์ที่จับต้องได้จริง ๆ จากต้นแบบวันเพนเทคอสต์นะครับ ข้อความบอกว่าเขาได้ร่วมใจกัน ร่วมรับประทานอาหารด้วยความชื่นชมยินดีและใจกว้างขวาง โห ฟังดูแล้วมันไม่ใช่แค่การมารวมตัวกันเฉยๆนะครับ แต่มันคือการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขจริง ๆ และคำถามสำคัญก็คือ พวกเขาทำได้ยังไงล่ะ คำตอบข้อแรกเลยนะครับ มันอยู่ที่จุดมุ่งหมายครับ หรือที่เราเรียกว่าพันธกิจนั่นเอง คือก่อนที่เราจะรวมพลังกันทำอะไรสักอย่างเนี่ยคำถามที่สำคัญที่สุดมันไม่ใช่คำถามว่าเราจะทำอะไรนะครับ แต่คือเราจะทำไปทำไมต่างหาก และจุดมุ่งหมายแบบไหนล่ะที่มันผิดพลาด ก็คือการสร้างเพื่อตัวเองนี่แหละครับ มันอันตรายมาก นึกภาพตามนะครับ มันก็เหมือนกับการพยายามสร้างตึกที่สูงที่สุดในโลก แต่ดันไปสร้างบนพื้นทรายครับ ภายนอกอาจจะดูโอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการ แต่จริง ๆ แล้วรากฐานมันโคลงเคลง พร้อมจะพังครืนลงมาได้ทุกเมื่อเลย
ซึ่งมันก็ตรงกับคำพูดจากเรื่องหอบาเบลเป๊ะๆเลยครับที่ว่าเราจงสร้างเมืองเพื่อให้เรามีชื่อเสียง โอ้โห ชัดเจนมากเลยใช่ไหมครับว่า แรงจูงใจทั้งหมดเนี่ยมันคือการยกย่องตัวเองล้วนๆเลย ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรที่มันยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นเลย
มันมีคำเตือนหนึ่งที่สะท้อนเรื่องนี้ได้ดีมากเลยครับ เขาบอกว่ามีทางหนึ่งซึ่งดูเหมือนถูกต้อง แต่ปลายทางของมันคือความตาย เห็นไหมครับ การสร้างชื่อให้ตัวเองเนี่ย มองมันเผินมันก็ดูเหมือนเป็นเรื่องที่ถูกนะ ใครๆก็อยากมีชื่อเสียง แต่พอรากฐานมันผิด ผลลัพธ์สุดท้ายก็คือหายนะนั่นเองครับ
โอเค แล้วจุดมุ่งหมายที่ถูกต้องล่ะ มันควรจะเป็นยังไง มีคนเปรียบเทียบไว้น่าสนใจมากเลยครับ เขาบอกว่ามันเหมือนกับการติดกระดุมเสื้อ คือถ้าเราติดเม็ดแรกถูกนะ ที่เหลือมันก็จะถูกไปหมดเลย กระบวนการนี้ก็เหมือนกันครับ จุดเริ่มต้นที่ถูกต้อง เม็ดแรกที่ต้องติดให้ถูกก็คือ การรู้จักพระเจ้าอย่างแท้จริง แล้วพอเรารู้จักความรักของพระองค์ กระดุมเม็ดที่สองมันก็จะตามมาเอง คือการรักพระเจ้า เป็นการตอบสนองความรักนั้น และสุดท้ายกระดุมเม็ดที่ 3 ก็คือการรับใช้พระเจ้า เพื่อที่ว่าเป้าหมายในชีวิตของเรา มันจะไม่ใช่เพื่อตัวเองอีกต่อไป เอาละครับ พอเรามีจุดมุ่งหมายที่ถูกต้องแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะยึดเหนี่ยวชุมชน ให้เดินไปในทิศทางเดียวกันได้ยังไง อะไรคือสิ่งที่เชื่อมโยงทุกคนเข้ากับเป้าหมายนั้น คำตอบก็คือเสาหลักต้นที่2ครับ นั่นคือ ใจเดียวในการอธิษฐานครับ มันเป็นเหมือนช่องทางสื่อสารที่เชื่อมหัวใจของทุกคนให้เป็นหนึ่งเดียวกัน แต่การอธิษฐานเองก็มีกับดักเหมือนกันนะครับ ลองสังเกตดูดีๆ ไม่ว่าจะเป็นการอธิษฐานเพื่ออวดตัว ยกตัวเองให้ดูดี หรือการอธิษฐานแบบท่องจำไปงั้นๆ ไม่ได้มาจากใจ หรือแม้แต่การอธิษฐานเพื่อขอแต่สิ่งที่ตัวเองอยากได้ ทั้งหมดนี้มีจุดร่วมเดียวกันอยู่อย่างหนึ่งครับ คือมันเป็นการหันกลับมาโฟกัสที่ตัวเองอีกแล้ว ซึ่งแน่นอนว่ามันบ่อนทำลายความเป็นหนึ่งเดียวกันแบบสุดๆเลย มีเรื่องราวหนึ่งที่เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดมากเลยครับ เป็นเรื่องคำอธิษฐานของคนสองคน คนแรกคือฟาริสี เขายืนแบบผึ่งผายเลยนะ แล้วก็อธิษฐานขอบคุณพระเจ้าที่โตเองดีกว่าคนอื่นๆ ในขณะที่อีกคนคนเก็บภาษี ยืนอยู่ห่างๆเลยครับ ไม่กล้าแม้แต่จะเงยหน้ามองฟ้าด้วยซ้ำได้แต่ทูลขอแค่ว่า ขอทรงเมตตาข้าพระองค์ผู้เป็นคนบาปเถิด แต่เชื่อไหมครับว่าผลลัพธ์มันกลับกันเลย คนที่ถ่อมตัวลงนี่แหละครับ ที่กลับบ้านไปในฐานะผู้ชอบธรรม แล้วท่าทีที่ถูกต้องในการอธิษฐานล่ะ เป็นยังไง หัวใจของมันก็คือการเปลี่ยนโฟกัสครับ เปลี่ยนจากตัวเองไปสู่พระเจ้าโดยสิ้นเชิงเลย 1. คือความถ่อมใจ ยอมรับว่าเราต้องการพระคุณ 2. คือการยอมจำนน ยอมให้เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่านำทางเรา และ 3. คือการขอบพระคุณ คือการมองหาสิ่งดีๆ และขอบคุณแทนที่จะเอาแต่เรียกร้องครับ อ๋อแล้วก็มีจุดหนึ่งที่อยากจะเน้นนะครับ เกี่ยวกับคำว่ายอมจำนนเนี่ย หลายคนอาจจะฟังแล้วรู้สึกว่ามันคือการยอมแพ้หรือเปล่า ไม่ใช่เลยนะครับ มันไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการเปิดทางครับ คือการไว้วางใจและเปิดทางให้พระเจ้าทำในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราต่างหาก มันคือการแสดงความเชื่อใจ ไม่ใช่ความอ่อนแอเลยแม้แต่น้อย
เอาละครับ ตอนนี้เรามีจุดมุ่งหมายที่ถูกต้องแล้ว เรามีใจที่ถูกต้องในการอธิษฐานแล้ว แต่มันจะไม่มีความหมายอะไรเลยนะครับ ถ้าทั้งหมดนี้มันไม่ได้นำไปสู่การลงมือทำจริง ๆ และนี่ก็คือเสาหลักต้นสุดท้ายครับ ใจเดียวในการมีส่วนร่วม
แล้วการมีส่วนร่วมที่ว่าเนี่ยมันมีอยู่ 3 มิติที่สำคัญมากๆเลยครับ 1. คือการมีส่วนร่วมด้วยชีวิตของเราเลย หมายความว่าไง คือมันไม่ใช่แค่การมาเจอกันตามตารางนัดหมายนะครับ แต่มันคือการใช้ชีวิตร่วมกันจริง ๆ 2. คือการมีส่วนร่วมด้วยของประทานหรือความสามารถพิเศษของเรา คือเอาพรสวรรค์ที่เรามีเนี่ยมาช่วยเสริมสร้างคนอื่น และ 3 ซึ่งอาจจะสำคัญที่สุดเลยก็คือ การทำทุกอย่างด้วยใจเดียวกัน คือทำออกมาจากความรักจริง ๆ ไม่ใช่ทำไปตามหน้าที่เท่านั้น
และนี่คือหัวใจของมันเลยครับ ทุกคนมีบทบาทที่ต้องเล่น ตามที่พระคัมภีร์บอกว่า ต่างก็ใช้ของประทานที่ได้รับเพื่อปรนนิบัติกันและกันครับ ไม่ว่าของประทานนั้นจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ อาจจะเป็นแค่การช่วยเตรียมอาหาร การต้อนรับด้วยรอยยิ้ม หรือการให้กำลังใจเล็กๆ น้อยๆ เห็นไหมครับว่าสิ่งสำคัญที่สุดมันไม่ใช่ความสามารถที่เลิศเลออะไรเลย แต่มันคือหัวใจที่พร้อมจะให้ต่างหาก และมีข้อความหนึ่งที่เหมือนเป็นบทสรุปที่ตอกย้ำทุกอย่างที่เราคุยกันมาเลยครับ เขาเขียนไว้ว่า แม้ข้าพเจ้าจะยอมมอบกายให้ถูกเผาไฟ แต่ไม่มีความรักก็หาเป็นประโยชน์แก่ข้าพเจ้าไม่ โอ้โห มันบอกเราชัดเจนเลยนะครับว่า ต่อให้การกระทำของเรามันจะดูยิ่งใหญ่เสียสละแค่ไหน แต่ถ้าแรงจูงใจเบื้องหลังมันไม่ได้มาจากความรักจริง ๆ แล้ว แล้วก็ทุกอย่างก็สูญเปล่าครับ ดังนั้น เมื่อเรามีทั้ง 3 อย่างนี้ครบแล้วนะครับ 1. คือจุดมุ่งหมายที่ถูกต้อง 2. คือคำอธิษฐานที่มาจากใจจริง และ 3 คือการลงมือทำที่ขับเคลื่อนด้วยความรัก เสาหลักทั้ง 3 ต้นนี้แหละครับ ที่จะนำเราไปสู่บทสรุปและหัวใจของเรื่องราวทั้งหมด และหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดมันเรียบง่ายมากเลยครับ ก็คือ ใจเดียวเริ่มเดี๋ยวนี้ครับ การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ มันไม่ได้เริ่มจากการพยายามไปมีใจเดียวกับคนอื่นก่อนนะครับ แต่มันเริ่มจากการที่เรามีใจเดียวกับพระเจ้าก่อนเป็นอันดับแรก และที่สำคัญที่สุดคือ มันเริ่มต้นได้เลย ทันทีครับ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เรากลับไปคิดกันต่อนะครับว่า ในชีวิตจริงของเราวันนี้ การมีใจเดียวกันกับคนรอบข้าง หน้าตาของมันเป็นยังไงกันแน่ ไม่แน่ว่าคำตอบที่เราค้นพบ อาจจะเปลี่ยนโลกใบเล็กๆ รอบตัวเราไปเลยก็ได้นะครับ